CST Tour ไปทุกที่ที่อยากไป สวัสดีครับ ผมนิวนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่แก่งกระจาน อยู่ที่เฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ทกับงานของกลุ่ม เอฟ แอล Yamaha นั่นก็คือการรับน้องนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันดีกว่าว่าการรับน้องของกลุ่มเนี่ยโหดมันฮาขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เกมที่สองนะคะส่งป้า เฮ้ยไวเว้ยไวเว้ยไวเว้ยเว้ย กติกาง่ายมาก เราจะให้ทุกคนนะคะส่งแป้งให้กับลูกทีมโดยการห้ามหันหลังให้ส่งเหนือหัวเท่านั้น เอาไป คนสุดท้ายเอามาวาง
ทำอย่างเงี้ยเขาจะเอาวันนั้นมาทาหน้าแก
ฉะนั้น
มันคนน้อยไปป่าว
ทำไมคนน้อยผิดปกติวะแอดว่าแอดก็ไม่ได้เล่นแต่แอดขาวยันโคนกางเกง พร้อมยังคะคนชนะ
ขออุปกรณ์คืนด้วยครับ
ใครขโมยลิฟต์ อธิบายให้ฟัง ใส่กางเกงยังไงก็ได้ท่าไหนก็ได้จะใช้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มือ
สี่ สามสอง
โอ้ ผิดนะเนี่ย ซื้อไซส์ผิด
มือให้เพื่อนหน่อย
ฉันก็ไม่รู้จะเบิกแป๊บเดียวฉันก็ขาว
ตอนนี้มีเวลาอีกสามชั่วโมงไหมรออีกสองตัวที่ใส่เกงก่อนนะ พอแล้วลูกมา
เอา หาหาคนสาธิตได้สองคนสิเออนี่นี่คือสองคนแล้วนะ วิธีเล่นง่ายมากคนตรงนู้นนะคะมีหน้าที่นะคะหยิบลูกโป่งมาค่ะแล้วทำยังไงก็ได้ให้แตกโดย ห้ามใช้มือ เออเออพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไปวิ่งนอน เออเออ เอาแล้วไม่แตก เอาเว้ยเอาเว้ยดูท่าเออเออเออ เร็ว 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 เร็วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีคนได้เว้ย สี่ลูกสี่ลูก
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ใครที่จะ ผมว่าผมก็ไม่ได้เล่นกับพวกคุณนะแต่ผมขาวโบ๊ะเลย
เป็นการต้อนรับน้องใหม่ด้วยแล้วก็ละลายพฤติกรรมสมาชิกเก่า
สนุกค่ะ
โอ้ เหนื่อยแล้วก็สนุกครับ สนุกมากแกล้งน้องๆ
มันครับมันครับโอ้โห เละเทะ
สนุกมากครับ <laughs> เละกันหมดเลยครับ
สนุกมากค่ะขอบคุณ ซี เอส ที ด้วยนะที่มาเล่นเกมสนุกกับพวกเราจ้า
สนุกครับ
สนุกครับ
ดีค่ะสนุกค่ะได้รับน้อง
สนุกมากค่ะ
สนุกดีค่ะ
สนุกมากครับผม
สนุกดีครับก็ขอขอบคุณ ซี เอส ที ครับวันนี้ให้ความสนุกดีมาก
วันนี้สนุกมากครับสำหรับขอบคุณครับวันนี้
สนุกมากครับ สนุกมากขอบคุณมากครับ
อ่ะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะบอกแล้วนะคะลูกค้าค่ะแอดมินบอกเลยว่าอย่านอกใจแอดมินนะคะใครที่นอกใจแอดมินนะคะมันจะต้องเจออย่างนี้ นะคะถ้าใครอยากเห็นเอ่อคนอื่นโดนอีกนะคะให้แจ้งมาเลยค่ะว่านอกใจแอดมินเดี๋ยวแอดมินจะไปจัดให้ถึงที่เลยวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะไปเล่นน้ำกันนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะที่ CST MOTO THAILAND หรือที่รายการ CST TOUR บ๊ายบาย
สอง สามเอามา ขอบคุณ CST หน่อยวันนี้ที่เขามาเป็นสปอนเซอร์ให้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว